บ้านพี่โยพัทลุงหนุ่มพาลุงกินแกงนางเอยแรงบ้านบ้านอยากจะเป็นลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้เรา จะมาทากันแดดซันสมูทนะคะ เป็นตัวใหม่เนาะ เราจะมาทาให้ดูว่าเนื้อน้องเขาเป็นยังไงนะคะ บอกเลยว่าเมื่อวานนั้นใช้เป็นวันแรกใช่ไหม นั้นว่าเขาโอเคอะคือเนื้อน้องโอเคมาก คือชอบอะ ชอบเลยซันสมูทนะคะ เป็นกันแดดซันสมูทนะคะ เนื้อเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหม เนื้อแบบนี้นะ เห็นแบบนี้บอกเลยไม่หนักหน้านะ เนื้อครีมเกือบเหมือน BB ที่เคยใช้มา นี่นะคะ ปาดเลยนะ เนี่ยดูดิเหมือนเนื้อแป้งนะคะ คือปาดลงไปเหมือนเนื้อแป้งจริงๆนะ แล้วบางเบามากๆ ตอนแรกเราเห็นเนื้อครีมเนาะเราคิดว่า BB แน่นอนเลยต้องหนักหน้าแน่นอนนะคะ แต่เปล่านะคะ ไม่หนักเลยนะ อันนี้เรามาใช้ครั้งที่สองนะคะ อย่าลืมทาคอนะ เกี่ยอย่างนี้ไปเลย ดูดิ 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 เป็นแบบแป้งนะ เกี่ยง่ายมาก แล้วบางเบา บางเบามากๆ จริงๆ กันแดดซันสมูทนะจ๊ะอยากฝาก โอ๊ย มาแต่ฝา นี่นะคะ กันแดดซันสมูทของจิวลี่นะคะอ้ายครีมเลอะ
ปกติกระต่ายหลังทำหมันจะเรียบร้อยขึ้น นิสัยดีขึ้น
นี
แต่ว่าแม็กอะหลังทำหมันมานี่โอ้โห
่ ดีมาก
ดื้อแบบสุดๆ กัดทุกคนแล้วก็เรี่ยราดมากให้ยืน
นี่นะ ถ้าใครมีฟองน้ำสำหรับทาเกี่ยหน้านะก็ดีมากเลย นี่ดูดิผ่องเลยจ้า ผ่องมากค่ะ โบ๊ะโบ๊ะ แล้วบางเบา หายทั่วนะคะ นี่นะคะ ลงกันแดดแค่ตัวเดียวนะแบบผ่องมาก อย่าลืมทาปากทาคิ้วนะคะ ส่วนวันนี้นัดไปแล้วนะ วันนี้มาทากันแดดซันสมูทให้ดูนะคะ โอเคไปแล้ว